ดูสวนยางค่ะ รกมากค่ะ ยางก็จะเป็นยางต้นเล็กหน่อยนะคะเนี่ย ไม่ค่อยใหญ่เป็นต้นนี้ยังเล็กอยู่ยังไม่ได้ เปิดยังเล็ก เดี๋ยวพอเราหว่านข้าวเสร็จกันเราก็จะเข้ามาอยู่สวนยางนะคะ มาทำความสะอาดมาถางหญ้าค่ะ ตัดหญ้าตัดอะไรทิ้งมันจะได้สะอาดเราจะได้มากรีดยางกันนะคะ วันนี้ท้องฟ้าก็ครึ้มๆนะเนี่ย ครึ้มๆมันฝนจะตกอีกแต่ว่ามันตกก็ไม่ค่อยแรงนะ ก็ตกมาเรื่อยๆปล่อยๆ อยู่ป่ายางก็จะร่มรื่นหน่อยแต่ว่าถ้าฝนตกมาก็ยุงเยอะอะดมชุม ร่มรื่นไหมคะเนี่ย เดี๋ยวมันจะแห้งแถวนี้ก็ยางมันจะตายหน่อย โล่งๆเลย ต้นนี้ก็ จะตายค่ะเนี่ย ตายค่ะตรงนี้ต้นยางตาย